บอ บอไอใบ บอโอกอโบกใบโบก ยอโอกอโยกปอไอไปโยกไป ถอไอไถ นออานาไถนา ทออาทา นออีนีทานี อ อีมีคอโอโค มีโค ลอโอ ลอโอโล ลอเอเลโลเล วอเอเวลออาลาเวลา หอ อาหา พอแอแพหาแพ กอ กอไอ ไก่ไม้เอกไก่ จอ จอแอแจไม้โทแจ้ไก่แจ้ หอ แอ แห่ไม้เอกแห่ ดออูดูแห่ดู ปออูปูไม้เอกปูยอ อายา ไม้เอกย่าปู่ย่า ปอ อาปาไม้เอกป่า ผอ ไอไผ่ไม้เอกไผ่ ป่าไผ่
มออามา ดออูดู มาดู หอ อูหู กอ อากา หูกา งออางา ดออีดีงาดี มออีมีขออาขา มีขา ตออาตา มออามา ตา มา กออากา มออามา กามา พออูภูขออาผาภูผา มออามาหออาหา มา หา ตออาตา ดออูดูตาดู ปออูปูนออานาปูนา ออาอา รออีลีอาลี ดออีดีจอไอใจดีใจ